8 ประโยชน์ส้มตำสลัดที่ดีที่สุดในโลกในปี 2023 เพื่อนๆทราบไหมคะว่า Taste Atlas เว็บไซต์รวบรวมสูตรอาหารทั่วโลก จัดส้มตำติด1ใน 10 อันดับของสลัดที่ดีที่สุดในโลก วันนี้หลีจะพามาดูว่าในส้มตำหนึ่งจานเนี่ยให้สารอาหารที่ดีต่อสุขภาพเราเองอะไรบ้าง 1. มะละกอ มีวิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ช่วยบำรุงกระดูกและเลือดออกตามไรฟัน มะละกอมีไฟเบอร์สูงและมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเรียกว่าปาปีน ไอ้เจ้าตัวเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยมันช่วยย่อยโปรตีนทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะย่อยอาหารได้ดีขึ้น 2. มะเขือเทศสีดาช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความชรา 3. พริกขี้หนูสด แก้จุกเสียด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย 4. กระเทียม ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ช่วยขับสารพิษ 5. น้ำตาลปี๊บทำจากจั่นมะพร้าวจั่นของตาลทำให้ร่างกายได้รับวิตามินและก็ธาตุเหล็ก 6. มะนาว มีฤทธิ์แก้อักเสบช่วยย่อยอาหารทำให้ร่างกายสดชื่น 7. น้ำปลาที่ได้จากการหมักปลาสดกับเกลือเป็นแหล่งโปรตีน และกรดอะมิโนทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนมากขึ้น 8. ถั่วฝักยาว มีกากใยอาหารเยอะที่สามารถละลายน้ำได้ ช่วยระบบขับถ่าย ช่วยแก้ร้อนใน ส้มตำเป็นอาหารสดไม่ผ่านความร้อน ดังนั้นต้องระวังเรื่องความสะอาด หากมีสิ่งปนเปื้อนอาจทำให้ท้องเสียได้ ความรู้สุขภาพดีๆ มีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย